แพ้ไข่ กินเจ กินมังสวิรัติหรือแม้แต่วีแกน แต่ว่ายังอยากจะทานของหวาน ไม่ว่าจะเป็นบราวนี่ เป็นเค้ก เป็นแพนเค้ก เป็นมัฟฟิน หรือว่าเป็นอะไร เป็นคุกกี้อะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนประกอบของไข่ แล้วเราจะทำยังไงดีอะเราจะใช้อะไรที่เป็นวัตถุดิบที่จะมาแทนไข่ได้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาชวนทำขนมที่มีส่วนประกอบของไข่ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ไข่ เราจะใช้ส่วนประกอบที่เป็นวัตถุดิบชนิดอื่นแทนสำหรับคนที่แพ้ไข่หรือว่าทานเจ มังสวิรัติหรือว่าเป็นวีแกนอยู่ จริงๆแล้ววัตถุดิบที่ใช้แทนไข่นั้นเนี่ยมีหลากหลายมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแฟลกซ์นะคะ แบบนี้เมล็ดแฟลกซ์นะ มันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ สามารถนำมาบดได้นะเพื่อใช้แทนไข่ วิธีการก็คือเมล็ดแฟลกซ์เนี่ย1ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่านะคะ น้ำร้อน 3 ช้อนโต๊ะก็จะเทียบเท่ากับไข่1ฟอง อันนี้จะเหมาะสำหรับการทำมัฟฟิน การทำคุกกี้ หรือแม้แต่แพนเค้กนะคะ อันนี้สามารถใช้แทนไข่ได้เห็นไหมว่ามีวัตถุดิบสำหรับคนที่ทานวีแกนหรือว่ามังสวิรัติเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเต้าหู้เป็นเต้าหู้แบบเต้าหู้อ่อน เต้าหู้นิ่มๆอ่ะ ที่เราสามารถหาได้ในตลาดที่มันเป็นสีขาวๆนิ่มเลยนะคะ หรือว่าเป็นเต้าหู้ญี่ปุ่นก็ได้ สามารถใช้แทนไข่ได้เป็นอย่างดี และเป็นวัตถุดิบที่สำคัญเลยสำหรับการทำขนมในวันนี้ ซึ่งอยากจะชวนทุกๆคนนะคะ มาทำบราวนี่ค่ะ แต่ว่าเป็นบราวนี่วีแกน ส่วนประกอบจะมีอะไรบ้าง และวิธีทำจะมีอะไรบ้างนั้น ลองไปติดตามกันดูได้เลย และท้ายคลิปนี้อย่าลืมนะ จะมีการคำนวณต้นทุนสำหรับคนที่อยากจะไปทำขายไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปทำนะคะ จะพามาดูเนยที่ทำจากไขมันพืชค่ะ เป็นเนยที่ทำมาจากน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน และก็น้ำมันมะกอกนะคะ ที่ใช้ในการทำขนมในคลิปนี้ค่ะโอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นำเมล็ดแฟลกซ์นะคะ ไปป่นให้ละเอียดจริงๆแล้วนะ ควรที่จะไปป่นให้ละเอียดก่อนที่จะนำมาทำนะ แต่ว่าคลิปนี้ลืมคิดไปนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอามาป่นให้ละเอียดก่อนเลยค่ะ ปั่นลงไปเลยค่ะ ปั่นเมล็ดแฟลกซ์ให้ละเอียดเลยนะคะ แต่ถ้าครั้งนี้มันไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เอาเท่าที่ได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะใส่เป็นเต้าหู้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเต้าหู้นิ่ม สามารถหาได้ตาม Tesco Lotus หรือว่า Makro Big C นะคะ ทั่วไปเลย และตามด้วย น้ำเต้าหู้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแลคตาซอยชนิดจืดนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำเต้าหู้หรือแลคตาซอยชนิดจืดค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ ปั่นให้เนื้อเนียนๆเลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เช็คดูเนื้อเป็นระยะๆนะคะ เนื้อที่ได้ควรจะเป็นเนื้อที่เนียนๆแบบนี้เลยค่ะ แบบที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ ปั่นไปเลยนะคะ ให้มันเนื้อให้มันเนียนๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเทส่วนผสมของเต้าหู้ลงในชามผสมนะคะ เทลงในชามผสมได้เลยจ้า ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทรายแดงนะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ แต่ว่าเผอิญว่า Year ชอบน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ร่อนนิดนึงเพราะว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ ร่อนให้มันเป็นผงๆ มันจะได้ไม่เป็นก้อนติดกันจ้า ต่อจากนั้นนะก็คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ คนจนไอตัวเต้าหู้นมถั่วเหลืองและน้ำตาลทรายแดงนะคะ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยจ้ะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแป้งสาลีนะคะ มีเกลือนิดนึง ผงฟู แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผงวานิลา หรือใครจะใช้เป็นน้ำกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ ที่เป็นของเหลวค่ะ คนให้เนื้อเนียนให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยโกโก้นะคะ ตรงนี้จะเป็นผงโกโก้ จะเป็นดาร์กโกโก้ชนิดที่เข้มข้นนะคะ หอมๆ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นไขมันพืชนะคะ ที่ทำจากน้ำมันมะกอก เรานำไปละลายแล้วนะคะ เป็นไขมันพืชจากน้ำมันมะกอกค่ะ นำไปละลายแล้ว แล้วก็มาคนให้เข้ากันกับส่วนผสม จนได้ batter ที่เนียน ลำดับต่อไปเราก็จะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะ เดี๋ยวส่วนผสมก็ดูได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็นำมาใส่พิมพ์ค่ะ ตรงนี้ Year จะเลือกใช้เป็นพิมพ์ที่สามารถถอดก้นได้ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นพิมพ์ขนาด 8 คูณ 10 นิ้วค่ะ เกลี่ยให้เข้ากันนะคะ ให้ตรงหน้ามันค่อนข้างที่จะเรียบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยค่ะ ตอกๆนิดนึงนะ ให้เนื้อเสมอกันค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวแบ่งอัตโนมัติเลยนะคะ เราใส่เข้าไปเลย ถ้าใครไม่มีค่อยมาตัดแบ่งทีหลังได้ค่ะ กดให้แน่นๆเลย แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรือถ้าใครอยากจะตกแต่งด้วยแอลมอนด์สไลซ์หรือธัญพืชก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ นี่ได้มาแล้ว สวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย ตรงนี้เราได้วอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะ ที่ประมาณ 180 องศา แต่ความร้อนที่เราจะใช้จริงๆนั้นจะใช้อยู่ที่ประมาณ 170 องศาค่ะ ตรงนี้ตั้งไว้ก่อน 20 นาที แต่ว่าในการอบครั้งนี้นะคะ Year ใช้เวลาไปประมาณ 25 นาทีค่ะ หมั่นเช็คงานของตัวเองด้วยนะ เพราะว่าเตาอบของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่นะคะที่เราอบไว้แล้ว แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ จะแรปไว้ด้วย ไอตัวพลาสติกแรปแบบนี้เพื่อที่ให้บราวนี่มีความชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ ไม่ใช่ชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะมันเป็นพิมพ์ที่สามารถ ถอดก้นได้ นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆ ถอดมันออกมา นี่ นะคะ จะบอกให้ว่ามีคนที่บ้านแอบกินไปแล้ว3ชิ้น วันนี้เราจะมาชิมกันค่ะว่าหลังจากที่เราอบบราวนี่วีแกนกันแล้วเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไงเหมือนกับบราวนี่แบบที่มีไข่จริงๆเลยหรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาชิม โอเค มาตักมาชิ้นหนึ่ง ปึ๊บ หน้าตาและ texture จะเป็นอย่างไร หนึบนะ อย่าว่าไป หนึบใช้ได้เลยเห็นไหม พอเราแช่เย็นไว้ นะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ที่เราใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไว้ แล้วก็มีเมล็ดแฟลกด้วยที่เราใส่ไป รสชาตินุ่มๆ หนึบๆ หอมอร่อย กำลังดี ถ้าเราใช้ โกโก้ ดาร์กโกโก้ที่ หอมๆหน่อย มีคุณภาพหน่อย รับรองว่าเมนูนี้ไปทำขาย รวยแน่นอน ทุกเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลกินเจ หรือ ตามปกติเลย สำหรับคนที่เขาทานเจ ทานวีแกน ทานมังสวิรัติ หรือคนที่แพ้ไข่ รับรองว่าสูตรนี้เป๊ะปังอลังเวอร์ ไปลองทำกันได้เลยนะ อร่อยมาก อร่อยมากจริง ดี 10 10 10 ไปเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้นะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ Year ที่ช่อง Year's Kitchen ด้วย แล้วถ้าใครไปทำแล้วรสชาติเป็นยังไง ลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ และอยากจะให้ทำเมนูเพื่อสุขภาพเมนูไหน สามารถคอมเมนต์บอกได้เลย วันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย อร่อย อร่อย